ไบออนเป็นเล็บอะไรนะเล็บเจ้านางเหรอ เป็นเล็บผีปอบครับ <laughs> ทิกเกอร์ใส่เล็บด้วย
ตุ๊ดตุ๊ด
กินก่อน
ส
สวัสดีครับ
วัสดีค่ะ
สวัสดีครับและสวัสดีเด็กๆที่กำลังดูอยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ในวันนี้เรามีของเล่นและก็เป็นขนมเอามารีวิวให้เด็กๆได้ดูกันครับ
ไข่ ไข่ไข่ไข่สัตว์
อันนี้เป็นไข่นะครับ เป็นรูปสัตว์มีตัวอะไรบ้างนะครับ
หมู
อันนี้เป็นหมู
กวาง
มีกวาง
กวางเรนเดียร์
หมีแพนด้า
มีหมีแพนด้าด้วย
คิงคอง
มีคิงคองด้วยโอ้มีหลายตัวมากเลยครับ
หมา กบหมา
แล้วใครรู้บ้างครับข้างในมีอะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้แล้วทำไงเราถึงจะรู้
หนูรู้แกะ
เปิด
ต้องเปิดดูอ่าใช่แล้วอ่าเปิดแล้วครับทิกเกอร์เปิดเลยทิกเกอร์บอกอยากรู้ครับ
โอ้ย
ข้างในมีลูกอมเหรอเนี่ยโอ้มีลูกอม
เฮ้ย
มีลูกอมกี่เม็ดครับสามเม็ดเหรอ
สามเม็ด
เฮ้ย
มีของเล่นด้วยอ่าทิกเกอร์ไหมพอดู
มาจะเปิด
อันนี้จะเหมือนอะไรนะเหมือนไข่เซอร์ไพรส์เหรอ ไข่เซอร์ไพรส์จะเป็นช็อกโกแลตอันแต่อันนี้เป็นลูกอมนะครับของทิกเกอร์มีไดโนเสาร์ด้วยครับนี่
เป็นไดโนเสาร์
เออแกะแล้วนะ
พี่โอเป็นเล็บ
เออแกะแล้วนะ
นี่ครับของทิกเกอร์เป็นไดโนเสาร์คอยาวครับชื่ออะไรนะทิกเกอร์คอยาวอะ ไดโนเสาร์คอยาวชื่ออะไร
ไดโนเสาร์คอยาว
ชื่ออะไรนะ
นี่อันนี้เป็นไดโนเสาร์
อ้าวของลีโอก็เป็นไดโนเสาร์ครับ
นี่พี่โอมีเล็บด้วย
โอ้โห ทิกเกอร์แกะลูกอมก่อนแล้วครับเอาของเล่นมาให้พ่อดูก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูของเล่นกันก่อนครับ ตอนนี้ของเล่นมาแล้วครับมีไดโนเสาร์มีแหวนแล้วก็มีเล็บครับ ไบออนเป็นเล็บอะไรนะเล็บเจ้านางเหรอ เป็นเล็บผีปอบครับ <laughs> ทิกเกอร์ใส่เล็บด้วย
ตุ๊ดตุ๊ด
กินก่อน
ทิกเกอร์จะเป็นตุ๊ดแล้วก็เป็นลูกอมนะครับ ลูกอมจะเป็น
โอ้ยโอ้
ลูกอมอะไรนะเป็นเยลลี่ครับเยลลี่นิ่มๆครับ
ทอมแอนเจอรี่
เยลลี่รูปอะไรนะลูกหมีเหรอใช่ลูกหมีป่ะ โอ้น่ากินน่ากินครับ
นี่ใช่ลูกหมีด้วย
ไหนลูกหมีป่ะลูกอ่าลูกหมีครับ
ลูกหมีจริงด้วย
สอง
วันนี้ลูกอมครับลูกอมอ่าจะมีลูกอมมา สามซองเอ้ยลูกอมเขาเรียกอะไรลูกอมมีมีลูกอมสามเม็ดต่อหนึ่งต่อหนึ่งไข่หนึ่งฟองครับ ไข่หนึ่งฟองจะมีลูกอมมาให้สามเม็ดนะครับแล้วก็มีของเล่นมาหนึ่งชิ้น ก็เอาของเล่นเอาไว้เล่นได้นะครับส่วนลูกอมก็เอาไว้กินกันเป็นลูกอมเยลลี่นะครับเป็นกัมมี่ ตอนนี้ทิกเกอร์ครับแกะสนุกแล้วครับตอนนี้
กินไหม
มีทั้งลูกอมมีทั้งของเล่นเลยครับอร่อยไหมครับทิกเกอร์
เอาเลยครับ
ทิกเกอร์กินไม่พักเลยครับตอนนี้
กินไหม
ถูกใจครับ เป็นขนม gummy นะครับเป็นเหมือนลูกอมเยลลี่ครับอร่อยหนึบหนับครับ แล้วก็มีของเล่นมาให้เล่นสนุกสนานครับ อ่าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอเวลากินลูกอมกันก่อนครับ แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย